สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 มื้อนี้มาพ้อกันกับเลขเด่นล่างเนาะ ทางช่องทางสูตรของช่องเฮาเนาะ กะสิปรับไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ว่าสูตรไหนที่เข้า สูตรไหนที่ดี ทางช่องก็สิคัดออกมาให้เนาะ อย่างคลิปนี้ก็สิเอาเป็นเลขเด่นล่างมาซะก่อนเนาะ ปกติเราจะลงเป็นหลักสิบล่าง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาเบิ่งคำเตือนของทางช่องซะก่อน คำเตือนของทางช่องก็มีว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ้าว วันนี้มาพบกันกับสูตรเด่นล่างเนาะ เด่นล่าง เดี๋ยวตั้งอันนี้ไปก่อน อันนี้จะเป็นผลรางวัลเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพากันมาเฮ็ดมาเบิ่ง ก็ทั้งหมดนี่นะ ถ้าทำก็จะเป็นงวดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวด วิธีทำ วิธีทำ ทำยังไง ทำยังไงก็คือนี่ เอาหลักสิบล่างบวกกับ 3 เนาะ แล้วก็นับไปอีก 2 แต้ม 0 บวก 3 ได้เท่าไหร่ 0 บวก 3 เท่ากับ 3 นับไปอีก 2 แต้มก็จะเป็น 4 แล้วก็ 5 ผลรางวัลของงวดนี้ออกอะไร ออกอยู่ที่เลข 3 ก็เข้า ต่อไป 3 หลักสิบของงวดนี้คือเลขอะไร เลข 3 บวก 3 ได้เท่าไหร่ ได้ 6 6 นับอีก 2 แต้มก็จะเป็น 7 8 ผลรางวัลงวดนี้ออกอะไร 16 ก็เข้าอยู่ที่เลข 6 ก็เข้าไปอีกหนึ่งงวด ต่อไป หลักสิบของงวดนี้คืออะไร เลข 1 1 บวก 3 ได้เท่าไหร่ ก็ได้ 4 นับไปอีก 2 แต้ม ก็จะเป็น 5 เป็น 6 ผลรางวัลงวดนี้ออกอะไร ออกเลข 6 6 ก็เข้าอยู่ที่เลข 6 ผลรางวัลออกอยู่ที่ 62 ก็เข้า ต่อไป ผลรางวัลงวดนี้ออกอยู่ที่ 62 เนาะ หลัก 10 คือเลข 6 6 บวก 3 เป็น 9 9 ก็จะเป็น 9 นับไปก็เป็น 0 เป็น 1 ผลรางวัลของงวดนี้ออกอีหยัง ออก 11 ก็เข้าอยู่ที่เลข 1 ก็เข้าไปอีกหนึ่งงวด ต่อไป ผลรางวัลของงวดนี้หลัก 10 คือเลข 1 1 บวก 3 ได้เท่าไหร่ ได้ 4 4 แล้วก็ 5 แล้วก็ 6 งวดล่าสุดออกยัง 67 67 ก็เข้าอยู่ที่หลัก 10 เนาะ ก็เข้าไปอีกงวดหนึ่ง ต่อมาจะเป็นงวดของวันที่ 1 กันยาเนาะ 1 กย 66 ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่ 67 หลัก 10 คือเลข 6 6 บวก 3 ได้เท่าไหร่ ได้ 9 ก็เป็น 9 นับไปอีก 2 แต้ม ก็จะเป็น 9 แล้วก็ 0 แล้วก็ 1 สรุปว่าเด่นล่างของงวดวันที่ 1 กันยา 66 เนาะ เด่น 3 ตัว เด่นอยู่ที่เลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 1 ก็สามารถมาได้ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเนาะ นี่ก็จะเขียนให้ดู นี่ 1 กันยา 66 สำหรับสูตรนี้เนาะ เด่นล่างก็เด่นไปที่เลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 1 เนาะ นี่ ทั้งหมดนี้ กะนี่ละพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งบ่ทันเนาะ ผู้ใดเบิ่งบ่ทันหรือว่าไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิเฮ็ดช้าๆ ให้เบิ่ง แต่ก็อาจจะเป็นสูตรเด่นล่างสูตรอื่นเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็ อย่างนี้ก็จะเป็นค่าคงที่ เดี๋ยวจะถามว่าเลข 3 คืออะไร เลข 3 คือค่าคงที่เนาะ ค่าคงที่มาบวกกับหลัก 10 ล่างเนาะ บวกกันได้เท่าไหร่ นับอีก 2 แต้มก็จะเป็นเลขเด่นล่างทั้งหมด 3 ตัว นี่ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ สำหรับสูตรนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกว่าทางช่องเราก็จะพยายามเฮ็ดให้ได้ตัวผลรางวัลเนาะ ให้ได้หน่อยลง อย่างที่ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์มาเนาะ ว่าบางสูตรอาจจะเยอะเกินอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็ทางช่องเราก็สิพยายามทำให้เต็มที่ ทำให้ได้ผลรางวัลเนาะที่จะออก แต่ก็อย่างที่บอกว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดคือกันเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาแต่ละสูตรแต่ละคลิปเนาะ กะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ที่มารับชมรับฟังเนาะ ที่มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของเฮา อีหยังที่เว้าบ่ถืก เว้าบ่ อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ กะสุดท้ายแล้วบ่มีหยังหลาย ต้องขอให้พี่น้องโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ